มาแต่ไร่แต่นาเอ็ดสวนเนี่ยค่ะนี่ไปทำงานเนี่ยค่ะนี่ที่ขนกันไปนี่ ไปทำงานแล้วแล้วก็ไปส่งอันพนักงานเนาะค่ะเนาะ ลางคนมันก็ทำงานโรงหมูค่ะไปเป็นกลุ่ม โรงหมูใหญ่เลยค่ะทางเฮือนเอยนี่ แต่ที่เอยถ่ายเฮอเบิ่งเมื่อกี้นั่นเป็นโรงหมูน้อยอยู่ แต่ว่าไอ้ขึ้นไปหันเป็น ห้าหกหมื่นๆตัวก็มีค่ะ ถ้าว่าน่ะตรงๆค่ะ เป็นโรงหมูใหญ่ใหญ่ที่สุด ในอัน แถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือเห็นเพิ่นเว้าให้ฟัง แต่ว่าถ้าเอ่ยเฮอข้อมูลผิดก็บ่เว้ากันเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ป่า ป่าที่เหลืออยู่น้อยเนาะค่ะเนาะ สมัยก่อนคนก็ย้านเด้ค่ะ บ่อันม้างป่าม้างตีคนย้านเดี๋ยวนี้บ่ได้ย้านเนาะค่ะเนาะเอารถ อันแมคโครแทรกเตอร์ดึดเราหัน สมัยก่อนต้องไวต้องเตอกันเนาะค่ะลางคนก็เป็นไข้เป็นเตอตายว่างั้นเถอะปะ เดี๋ยวนี้ก็ มันบ่มีแล้วค่ะมันเหี่ย มันเหี่ยไปตามมัน สมัยและกาลเวลาของการดำรงชีวิต ของคนสมัยปัจจุบันเนาะค่ะเนาะ ต้นไม้นี่ก็ต้น จำปาหรือว่าต้นลีลาวดีค่ะ เอ้ยตุ๊กตาเกิดมาเห็นอยู่แบบไหนก็เห็นอยู่แบบนี้ค่ะสมัยก่อนมันเป็นน้ำสางน้ำเหือนเอ้ยน้ำสางคนมาอัน น้ำสางอยู่น้ำตนคนอันนี้นะคะคนก็มาตักไปใช้ดีดีคนอันสมัยอันปู่ย่าตายายเราเนาะค่ะเนาะ วันนี้การเปลี่ยนแปลงมาถึงถนนเมื่อก่อนก็มีถนนเป็นทางเกียนเนาะค่ะ วันนี้ก็พันมาคูนถนนเพราะว่าในเอ็ดถนนคอนกรีต ก็บ่สำเร็จเนาะค่ะเนาะปีนี้เพราะว่าเพื่อนบ้านบ่ยอมก็ เป็นถนนดินแดงคือเก่า แต่ว่าต้นไม้ดอกจำปาก็ ยังอยู่คือเก่าค่ะแต่ว่าน้ำสางอันเหี่ยไป วันนี้ตามมัน ที่ว่าเอ็ดหัวเอ็ดเตอเสื้อไม้ก็มาเป็นเสาคอนกรีตอันเสื้ออันลวดหนามเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาอันอายกับหลานชายได้มาเอ็ดหัวนี่ค่ะ หัวอันนี่นะคะเอ็ดหัวหินดินแดงนี่ค่ะอันนี้มันเป็น history เด้อค่ะเอ้ยใส่ให้ฟัง เพราะว่าทุกๆจุดเนาะค่ะเนาะ นี่จุดทางนี้ก็เป็นน้ำสางสมัยก่อน อันนี้ก็บ่มีแล้วค่ะเหี่ยไปตามกาลเวลาเนาะค่ะเนาะ ไปตามกาลเวลาแล้วก็ไปตามสมัยค่ะ ทุกสมัยก็มีอันเอกลักษณ์ของตัวเองเปลี่ยนไปว่างั้นเถอะปะเฮาก็ต้องไปตามสมัยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ไปตามสมัยเฮาก็ ไปบ่รอดค่ะพูดตรงๆเพราะว่าทุกวันนี้มันก็ทุกคนก็เปลี่ยนไปหมด แม้นเจ้าน่ะอยู่บ้านนอกอันบ้านนาอยู่ในเมืองก็ความเจริญมาถึงคือกันหมดค่ะ อยู่นี่ก็ถ้าเข้าไปอีกก็ประมาณสามกิโลครึ่งก็เป็นตัวเมืองเลยค่ะ มีทุกอย่าง ซุปเปอร์มาร์เก็ตทุกอย่างมีหมด อันที่ว่าอยากซื้อนะคะมีมีกินอาหารตะวันตกก็มีให้กินอาหารเจแปนเกาหลีมีให้กินหมดค่ะทางเงินเอ้ยนี่ อันนี้เฮยใส่ให้ฟังเพราะว่าความเปลี่ยนแปลงมาฮอดความเจริญมาถึงเนาะค่ะเนาะเราก็ต้องไปตามมันวิถีชีวิต แต่ว่าเราก็ถ้าเปลี่ยนตัวเองบ่ได้ไวก็ต้องดูแลตัวเองค่ะเพราะว่าถ้าเปลี่ยนแปลงเร็วก็เราบ่สามารถที่จะเดินไปนำจุดใหม่ได้เราก็เป็นทุกข์เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เว้าตรงๆ เอารักทุกคนนะคะเจ้าเด้อค่ะเด้อกินข้าวแซ่บๆมื้อนี้เนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ